เออน็อตได้ข่าวช่วงนี้ซื้อบ้านแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ดีพี่แต่แฟนมันอยากได้ไอ้โซฟาใหม่ไงแต่ช่วงนี้ไม่มีตังค์ว่ะ
นี่ทำไมไม่ไปลองไปดูที่ฟรีฟอร์มฟรีฟอร์มเขามีบริการส่งฟรีผ่อนง่ายใช้แค่บัตรใบเดียว
เฮ้ยพี่ผมไม่มีบัตร
นี่ฟังก่อนคือเขาใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว
อ๋อบัตรประชาชนเหรอ
ใช่ผ่อนได้แล้วบัตรประชาชนใบเดียว
เฮ้ย มีจริงเหรอ
มี
ไปดิพาไปดูหน่อย
ได้เดี๋ยวพาไป
ไปเลยได้ไป
ไป
ไปดิ
สวัสดีครับลูกค้าลูกค้าสนใจสินค้ารายการไหนเป็นพิเศษไหมครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาดูโซฟาพี่ขอไม่ใหญ่มากนะเอาแบบมีช่องเก็บของด้วยพอจะมีไหมครับ
มีครับผมรุ่นนี้ลูกค้าต้องชอบแน่นอนนะครับเดี๋ยวลูกค้าเชิญทางนี้ได้เลยครับ
ได้ครับได้
ทางเราขอแนะนำเป็นโซฟารุ่นนี้เลยครับ ชื่อรุ่นว่า Simon Plus ทู นะครับ โซฟารุ่นนี้สามารถกางออกปรับเปลี่ยนเป็นแบบที่นอนได้ ส่วนพนักพิงด้านหลังสามารถปรับเอนได้ สาม ระดับ และด้านข้างยังมีช่องใส่ของขนาดใหญ่ และยังมีช่องสำหรับวางแก้วน้ำให้ด้วยครับ
ครับ
ตรงโจทย์กับความต้องการของลูกค้าเลยครับ
เป็นไงบ้าง ผมว่าโอเคเลยพี่ ขนาดกำลังพอดีเลยมีช่องเก็บของด้วย ชอบเลยพี่ถูกใจ ถ้าเกิดผมจะผ่อนนี่ต้องทำยังไงพี่
ง่ายมากเลยครับลูกค้าใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถผ่อนได้ ผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลูกค้าสามารถรับสินค้าได้เลยครับ
ครับงั้นผมเอาตัวนี้เลยพี่
ได้ครับ เดี๋ยวเชิญลูกค้าทำเอกสารด้านนู้นนะครับ
ได้ครับ